พิงเองค่ะ วันนี้นะคะ อยากจะบอกว่ากันแดดตัวนี้ค่ะ ในที่สุดพิงก็หาเจอ คุณเป็นคนนึงหรือเปล่าคะ ที่แบบมองหากันแดดที่ไม่มัน ไม่อุดตันผิว มันหายากมากๆ เพราะว่าพิงเป็นคนผิวแพ้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นกันแดดเนี่ยหลายยี่ห้อที่บอกเลยว่าใช้ไม่ได้ ใช้แล้วสิวขึ้นสิวเห่อแล้วก็หน้ามันมากๆ แต่ตัวนี้ค่ะของ Y8 นะคะ เป็น YOUTH SUNSCREEN PROTECTION นะคะ ปกป้องทั้งรังสี UVA UVB Ultraviolet แล้วก็ที่สำคัญแสงสีฟ้าจากมือถือด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าใช้ง่ายๆนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าทาง Y8 เนี่ยเขาทำออกมา ต้องไม่มัน ไม่อุดตันผิวและที่สำคัญมีใบ cer การันตีค่ะว่าไม่แพ้แน่นอน ตัวนี้เราได้ใบ cer จากสถาบันแพทย์ผิวหนังประเทศญี่ปุ่นนะคะ แล้วเนื้อเขาเนี่ยบางเบานะ มันก็คือทำให้เปลี่ยนเฉดสีผิวหน้าไปอีกเฉดหนึ่งด้วยนะ ตอนนี้ปัญหาของพิงก็คือ ทาแป้งไม่ได้ เพราะอะไรรู้ป่ะ ทาแป้งแล้วมันจะขาวเกินไปทุกคน เราทากันแดดเนี่ยมันก็จบแล้วไง คือเหมือนไม่ต้องทาแป้งก็ได้อะทาใต้ตาได้นะ เพราะว่ามันค่อนข้างอ่อนโยนมากๆเลย แล้วทำไมมันถึงไม่อุดตันรูขุมขนรู้ไหมคะ เพราะว่ามันไม่มีสารเคมีตกค้างใดๆธรรมชาติล้วนๆเลย นี่ผิววัย 44 นะคะ ปีนี้พิงอายุ 44 ขวบแล้วนะคะ บอกเลยว่าภาคภูมิใจกับกันแดดตัวนี้มากๆ อยากให้ลองกันดูนะคะ ไม่คิดเลยว่าตัวเองเนี่ยจะกลับมาผิวแบบเนียนใสละเอียดได้ขนาดนี้นะคะ นี่นะคะดูเลยนะคะ เนี่ยเทียบกับคอนะ มันก็จะต่างกันเลยนะ ตรงนี้เห็นไหมเนี่ย ดีมากๆค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นใบ cer ให้ดูนะคะ ว่ามี cer อะไรบ้าง แล้วก็ส่วนผสมเนี่ยสำคัญที่ทั้งปลอบประโลมผิวหน้าเราเนี่ยค่ะ เวลาที่ไปโดนแดด burn แดงเนี่ย มันก็ช่วยปลอบประโลมผิวทำให้ผิวเนี่ยสดชื่น แล้วหลังจากทาเนี่ยทาปุ๊บ มันรู้สึกสดชื่นขึ้นทันที เพราะมันไม่ใช่เฉพาะ ลักษณะของการปกป้อง แต่ว่ามันบำรุงด้วยค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆไปโดนแดดมานะคะ ไปออกแดดไปทะเล แล้วมาทาตัวนี้มันเป็น after sun ด้วยค่ะ นี่ สารส่วนผสมธรรมชาติที่มีอยู่ในกันแดดตัวนี้ก็เลิศมากๆ เพราะว่าเป็นสารธรรมชาติที่ให้ผลลัพธ์ที่ดีมากๆนะคะ ลงลึกถึงชั้นผิวแล้วผิวมันดูชุ่มชื้นขึ้น พิงไม่อยากทาแป้งเลยทุกคน รู้สึกว่าทาแป้งไปมันจะวอกกว่านี้ ก็จริงๆทากันแดดแล้วก็เขียนคิ้วทาปาก ตรงนี้ก็ออกจากบ้านได้เลยนะ มั่นใจว่าปกป้องนะคะ ลองไปตามกันดู ตัวนี้เนี่ยไม่แพงด้วยนะคะ หลักร้อย 420 บาทเท่านั้นค่ะ และตอนนี้มีโปรโมชั่นร่วมกับครีมและเซรั่มของ Y8 นะคะ ลองดูกันนะ กันแดดดีๆหายาก รีบเลย ตอนนี้ใกล้จะหมดแล้ว